ศาลเลย
อะไรพลังอะไร
พลังที่มันเป็นแบบไปสู้เราก็ไปสู้กับ เราก็ไปสู้กับตัวอื่นแม่แน่ มันอะพลังมหาศาลเลยพลัง2,000 20,000เลย
เหรอ
ใช่มันอะถึง10,000ก็ได้แต่ตัวโปเกมอนต้องมันไม่มีถึงอ่ะ
แล้วก็ใช้ตัวอื่นสิ
มันก็มีห้าตัวอยู่เลย ที่จริงมันต้องใช้11ตัว
มาทำยังไง
เกเตอร์จะไปแข่งกับตัวที่มันมีสองตัวตัวละเป็นพันพันหรือตั้งมี2,000 1,000อีก1,000เป็นตัว2,000ด้วยไอ้นั่นอะตัวเก๋า
อื
แล้วพอมันเต็มร่างใช่ไหม 3,000
ม อืม ครับ
พลังเยอะไหม
ได้3,000
ใช่พอพลังมันเต็มแบบเนี้ยยังครึ่งอยู่เลย
อืมแล้วทำยังไง
ก่อนอะพลัง1,000
มันเพิ่มได้ยังไง
มันว่าเราจะให้อาหารมันไงมันก็เลยเพิ่มเพิ่มเพิ่มไง
อ๋อแต่ตอนเนี้ยไปให้อาหารปลาก่อนปลาจะตายแล้วไป
ไงเพื่อนนาย